มีคนในแบ็คกำลังมีปัญหาครับตอนนี้ มีคนพยายามจะฆ่าผม
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ย่อ
คอร์เนอร์แบ็กเหรอ
ครับ
มันจบแล้ว
คุณบอกว่างานนี้เป็นงานวิเคราะห์
บอกเหตุการณ์ร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นให้ฉันฟังหน่อยสิ จำไว้ด้วยนะฉันไม่ได้จบปริญญาเอกอย่างนาย
ผมคิดว่ามีการวางแผนก่อการร้ายพร้อมๆกัน ร้ายแรงมาก
แจ็คคุณไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์อีกต่อไปแล้ว คุณก็คือเจ้าหน้าที่ภาคสนาม
งานหนักไหมคะวันนี้
ไม่หนักเท่าไหร่ผมต้องไปมอสโก
พวกอเมริกันชอบคิดว่าตัวเองพูดตรงไปตรงมาคุณก็แค่ไร้มารยาท
หรือคุณแค่อ่านหงุดหงิด คุณมาทำอะไรที่นี่
คุณดึงฉันเข้าไปเกี่ยวพันและฉันช่วยคุณได้ ฉันจะต้องดึงเขาไว้ที่โต๊ะประมาณ10 นาทีใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว คุณเนี่ยสุดยอดจริงๆ
คุณกำลังคิดเรื่องบนเตียงอยู่ละสิ
การเป็นหุ้นส่วนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเลยนะคุณไบรอัน บางครั้งมันก็จบด้วยความรุนแรง
ศัตรูรู้แล้วว่าเราเป็นใคร
โอ้พระเจ้า
มันมีทางเป็นไปได้มากว่าเราอาจไม่รอดแน่ๆ
แจ็ค
เธออยู่ที่ไหน
คุณคิดว่ามันเป็นเกมหรือจ๊ะ
นั่นมันตัวหลอก ลอนดอนโตเกียวเซี่ยงไฮ้จะโดนถล่มราบ
แจ็คไรอันสายลับไร้เงา